ของการเยียวยาที่เมื่อกี้คุณแม่ยังมีคำถามอยู่นะฮะผมขออนุญาตพูดคุยเพิ่มเติมนะฮะ
ได้ค่ะ
กับคุณทันสุดาหน่อแก้วนะครับผอ.สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายนะครับผอ.สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผอ.ครับผมอยู่กับครอบครัวของน้องเนนะครับผอ.ครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวน้องเนนะคะ แล้วก็คุณแม่อีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องเนด้วยนะคะสำหรับการสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับโอเคครับผอ.ครับคืออย่างนี้ฮะณวันนี้เนี่ยพอศาล ทุจริตภาค 2มีคำพิพากษาออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยทางคุณแม่เนี่ยยังมีเรื่องติดใจในเรื่องของเงินเยียวยาครับผอ.ครับผอ.มีอะไรอยากชี้แจงเบื้องต้นไหมฮะ
ค่ะสำหรับเรื่องการเยียวยานะคะ จะแบ่งเป็น2ส่วนเนาะถ้าเผื่อเรื่องการเยียวยาตามพรบทรมานเนี่ยค่ะ ที่กรมคุ้มครองสิทธิ์ดูแลอยู่เนี่ยค่ะ จะเป็นการเยียวยาในกรณีที่ เกิดการกระทำความผิดเกิดขึ้นตามพรบปุ๊บเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการแสดงความเสียใจในนามของรัฐบาลที่ไม่สามารถดูแลเจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้ดำเนินการได้อย่างถูกต้องได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งก็คือให้ ในมุมของเรื่องสิทธิมนุษยชนนะคะ
ครับ
ส่วนในมุมของเรื่องการเยียวยาค่าสินไหมทดแทนนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คุณแม่อันนั้นก็คือเดี๋ยวให้ทางท่านทนายเกิดผลนะคะ สามารถไปร้องต่อศาลแล้วก็ขอกับผู้ที่กระทำความผิดได้นะคะ ทีนี้ค่ะแพรขออนุญาตพูดถึงเรื่องการเยียวยาตามพรบทรมานนะคะ เนื่องจากว่าการทรมานเนี่ยค่ะถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงที่สุดนะคะ
ครับ
ดังนั้นรัฐบาลค่ะก็มีหน้าที่ที่จะต้องแสดงความเสียใจนะคะ ทีนี้ค่ะแนวทางการเยียวยาของเราเนี่ยมี2รูปแบบด้วยกันนะคะ มีทั้งแบบเป็นตัวเงินแล้วก็ที่ไม่เป็นตัวเงินด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะก็เมื่อวานเนาะคุณแม่อาจจะได้พบกับเจ้าหน้าที่ของกรมคุ้มครองสิทธิ์แล้วนะคะ ที่รับเรื่องคำขอการเยียวยาแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณแม่
เรียบร้อย
ก็ ค่ะก็ได้รับทั้งของคุณพ่อคุณแม่ด้วยเลยนะคะ ตอนนี้ก็ผอ.ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่กำลังเช็คข้อมูลต่างๆเผื่อขาดเอกสารอะไรอาจจะประสานกลับไปนะคะ
ครับ
ทีนี้พอได้เอกสารทุกอย่างข้อมูลเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ เราจะนำเข้าสู่คณะอนุกรรมการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายจากการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายค่ะ ซึ่งมีประธานเป็นท่านอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิ์ค่ะ ก็คาดการณ์ว่าจะนำเข้าสู่การพิจารณาวันที่ 4 มิถุนายนนี้ค่ะคุณแม่
อ๋อ4 มิถุนาเข้าอนุแล้วผลจะออกมาสักช่วงไหนฮะผอ.ครับ
ผลก็จะทราบวันนั้นเลยค่ะคิดว่าใช่ค่ะ
อ๋อวันนั้นเลยนะฮะ
เพราะว่าอันนี้เราพยายามรวบรวมข้อมูลให้ครบมากที่สุดคณะอนุกรรมการก็จะได้พร้อมที่จะพิจารณาแล้วก็มีมติในวันนั้นเลยค่ะ
ครับเอ๊ะแล้วตัวเลขล่ะครับตรงนี้พอจะบอกคร่าวๆได้ไหมฮะว่าตัวเลขจะเป็นยังไงฮะคุณผอ.ครับ
ค่ะ ถ้าเผื่อตัวเลขของกรณีถูกกระทำทรมานก็จะเป็นจำนวน 500,000 บาทค่ะ
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ ผมขอสมมุติต่อนะครับผอ.สมมุติว่า4 มิถุนาเนี่ยอนุเห็นตรงกัน
ค่ะ
500,000นี่คุณแม่และครอบครัวจะได้เมื่อไหร่ฮะ
น่าจะถ้าเผื่อกระบวนการทางราชการนะคะอาจจะสักประมาณ2 อาทิตย์ค่ะไม่เกิน
อ๋อ
ค่ะ
อ่ะงั้
ใช่ค่ะ
นผมตีซะว่าก็น่าจะภายในเดือนมิถุนายน
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวคุณแม่เชิญถามฮะ
ที่ติดใจคือไม่ได้ในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิ์กรมคุ้มครองสิทธิ์ทั้งในส่วนกลางของทางท่านผอ.เอง
ครับ
แล้วทางท่านผอ.มายุรีจำรัดที่ชลบุรีเองท่านดูแลเป็นอย่างดีมาตั้งแต่ต้น
อืม
นะคะแล้วก็ที่ติดใจคือในส่วนของกองทัพบกมากกว่านะคะเพราะว่าเงินเยียวยาเบื้องต้น 200,000 ที่ทางโฆษกกองทัพบกท่านแจ้งมาตอนนั้นคือน้องยังไม่เสียค่ะ
อืม
น้องยังไม่เสียคือแม่
อืมค่ะ
ขายของและทำงานประจำควบคู่กันไปซึ่งตั้งแต่วันที่น้องเจ็บ แม่หยุดขายของ แม่ออกจากงานประจำ นะคะเขาเข้ามาดูแลในส่วน
อืม
200,000 แรกที่กองทัพบกท่านแจ้งมาแต่ทีนี้ว่า ทางแม่และพ่อได้ประสานงานกับกรมคุ้มครองสิทธิ์ของทางท่านผอ.ค่ะไปแล้วมีการทำหนังสือเข้าไปทีนี้ว่ามีการตอบรับกลับมาระยะเวลารอคำพิพากษาณวันนี้คำพิพากษาออกแล้ว
ค่ะ
อืม
ไม่ทราบว่ากองทัพบก จะให้คำตอบเรื่องเงินเยียวยาที่พ่อกับแม่
อืม
ทำหนังสือเข้าไปเมื่อไหร่คะหรือว่าจะต้องให้พ่อกับแม่ ให้พี่เกิดดำเนินการดีคะ
อืมอันนี้ผอ.พอจะตอบได้ไหมฮะ
ก็ อันนี้จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นส่วนของกองทัพบกจะตอบได้ดีที่สุดนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเดี๋ยวจะรับไว้ช่วยประสานอีกทางหนึ่งด้วยดีกว่าค่ะ
ครับ ได้ครับฝากผอ.ด้วยได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะเพราะว่าตอนแรกตอนที่ไปยื่นที่กองทัพบกทางกรมคุ้มครองสิทธิ์ก็พาคุณพ่อไปด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับครับครับได้งั้น ผมขออนุญาตฝากผอ.ไว้ด้วยเลยแล้วกันนะครับผอ.ครับ
ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะ
โอเคครับคุณแม่มีอะไรอีกไหมฮะเพิ่มเติม
ไม่มีค่ะกรม
ไม่มี
โอเค
คุ้มครองสิทธิ์ดูแลดีค่ะมาตั้งแต่ต้น
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณผอ.มากนะครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ